ปุญญานิ กยิราถะ สุขาวหานิ ควรทำบุญอันนำสุขมาให้ สุโข ปุญญัสสัง สอุจัจจโย ความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญจะนำสุขมาให้ ครับ สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธา ในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับผม สวัสดีวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์วันนี้สีแดงครับ สีแดงอาทิตย์ผู้ทรงพลัง ตัวเลขมงคลวันนี้ 1 นะครับผม เอาถือโอกาสทักทายทุกท่านทุกคนทุกพื้นที่ทั่วไทยนะครับ ใครเดินทางก็ขอให้ปลอดภัย ถึงจุดหมายปลายทาง แล้วก็บรรลุภารกิจสำเร็จกิจการทุกประการนะครับผม ใครที่ค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยขายดีนะ บารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองนะครับ ดลจิตดลใจดลบันดาลนะครับ บันดาลโชคบันดาลทรัพย์ ใครที่ทำภารกิจเกี่ยวกับการเจรจาพาที ขายที่ขายทางหรือต่อรองธุรกิจอะไรต่างๆนะครับ การเงินการธนาคารอะไรก็ขอให้สำเร็จนะครับ อย่าได้มีอุปสรรคใดๆเนาะ ส่วนท่านที่อยู่ทำเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านก็ขอให้มีเมตตามหานิยมนะครับนะ ทั้งเหล่าบริวารทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ทุกท่านทุกคนเด้อ ถือโอกาสทักทายกันในวันนี้นะ เมื่อคืนก็หลายคนก็หลับไปก่อนนะครับ เมื่อคืน ในห้วงเวลานี้นะครับ ขออนุญาตนำเรียนว่าเขาจะมีการพบปะ มีนัดกันนะครับ ในวันเสาร์ครับ ในวันเสาร์ วันอังคาร และก็วันพฤหัสบดีนะครับ ทาง Facebook กลุ่มศิษย์ศรัทธารักบารมีหลวงปู่ทิม อิสริโกนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์นะครับ ท้ายคลิป ใต้คลิปนี้เอาไว้ให้นะครับ เผื่อใครที่คือจะเข้าไปดูก็จะมีเรื่องราวต่างๆ พอให้ได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่เนาะ ก็ค่อยๆติดตามกันไปนะครับ ในมุมมองของสะออนอุดร TV แล้วก็กลุ่มนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มเล็กๆนะครับ กลุ่มเล็กๆ กลุ่มน่ารักน่ารักนะครับ กลุ่มครอบครัวเดียวกันนะครับ ที่มีอะไรก็เข้าไปเสวนาพูดคุยกันนะครับ ในหลากหลายความคิดเนาะ ในเรื่องราวของมงคลหลวงปู่ทิมนะ เป็นศิษย์ศรัทธาบารมีหลวงปู่ทิมทั้งหมดทุกคนนะครับ วันนี้ผมเอาอะไรมานะครับ ข้างล่าง พลิกแล้วพลิกอีกอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็เอามาให้ชมอีกนะครับ เขาเป็นพระขุนแผนผงพรายกุมารนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์หนังช้างนะครับ เป็นหนังช้าง ซึ่งปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็เกิดจากความร้อนแหละนะ ความร้อนนะครับ ก็ทำให้เกิดเป็นลักษณะสภาพพื้นผิวที่หุ้มอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะมีทั้งหน้าและหลัง อาจจะมีเฉพาะหน้านะครับ ก็มีหลากหลายอย่างเหมือนกันนะ ดูรูปทรงเขาจะเป็นโพสองขีด นั่นก็คือจะเข้าสู่ 15 เหมือนกัน นี่ครับ รูปทรงโพสองขีดนะ เนี่ยโพสองขีดอยู่ตรงนี้นะครับ โพสองขีด เดี๋ยวเราจะได้ขยายกันเป็นโพสองขีดนะครับ จะเข้า 15 แล้วนะครับ เข้า 15 แต่หลังยังไม่ใช่นะครับ หลังก็ไล่กันละ ไล่ปีกันละนะ นี่ละหารไร่นะครับ ก็ 14 ไป 14 จะไปทะลุ 16 นะครับ ถ้า 13 ก็จะมา 15 นะครับ เพราะหลวงปู่ท่านปลุกเสก 2 ไตรมาสนะครับ อันนี้จะออกเนื้อเหลือง อันนี้จะออกเนื้อแดงนะครับ ฝังขุนแผนเล็กนะครับ อันนี้ก็จะมีลูกประคำ ลูกปัดด้วยนะครับนะ เป็นลูกปัดด้วย เอาละนะครับ อันนี้เป็นฝังขุนแผนเล็ก เดี๋ยวมันมีฝังอันอื่นไหม เมื่อคืนก็แบ่งปันเพื่อนพ้องน้องพี่กันไปอยู่พอสมควร เดี๋ยวเอามาให้เห็นกันสักหน่อย เดี๋ยวมันจะหมดไปก่อนนะครับ นี่นะ อีกอันหนึ่ง อันนี้จะฝังปกจ้อยครับนะ ปกมะขามนะ แล้วก็มีพลอยครับเนี่ย พลอยซ้ายขวานะครับ ตะกรุดอยู่ข้างล่าง 3 ดอกเนาะ ออกสีอะไรเนี่ย ออกสีเข้มๆนะครับ เข้มๆดำๆ กลุ่มนี้ที่เป็นคล้ำๆนี่น่าจะเป็นน้ำมันเจ้าตากที่ทาบล็อกนะครับ แล้วก็ด้านหน้าบางอันก็จะเป็นพลอยเยอะมาก แล้วก็จะมีเกศาหลวงปู่นะครับนะ องค์มวลสารก็จะต่างกันไปบ้างนะครับ จะต่างกันไปบ้างนะครับ ไม่เหมือนกันสักทีเดียว นี่ครับ หลังไม่เหมือนกันนะครับ หลังคนละอย่างกันนะ นี่ครับ ที่บอกว่ามันเข้า 15 นี่ครับ หลังมันคนละอย่างกันนะครับ นี่ เดี๋ยวจะขยายให้ดูแล้วกันนะครับ นี่หลังคนละอย่างกัน หลังคนละบล็อกนะครับ เป็นไปตามตำรา เป็นไปตามตำรานะ ของหลวงปู่ทิม ซึ่งแอดมินก็เคยพูดอยู่เรื่อยๆนะครับว่าหน้าอันไหนใช้ได้เขาก็ใช้นะครับ ใช้ไม่ได้เขาก็เอาหน้าอื่นมา หลังมันพังก็ไปเอาหลังอันอื่นมาใส่กัน เพราะฉะนั้นหน้าทั้งหน้าทั้งหลังมันจะไม่เป็นรุ่นเป็นวาระนะครับ คือเขาใช้ได้เขาก็ใช้ไปนะครับ อาจจะมีปัจจัยหลายปัจจัยนะครับ ของทางวัดละหารไร่ เป็นต้นว่านะครับ ในเรื่องของการไปขอทำพิมพ์ทำบล็อกนะครับ มันก็จะเป็นการใช้เงินนะ อันไหนที่ใช้ได้เขาก็ยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีการแต่งบล็อกด้วยนะครับ ถ้าเผื่อว่า บล็อกมีการชำรุดบ้างมันไม่เยอะอย่างนี้เนาะก็แต่งกันมานะครับเพื่อเอามาใช้ต่อประมาณนั้นเลย มันจึงเกิดเห็นในลักษณะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้หน้าเหมือนกันนะนี่นะนี่ครับกรณีอย่างนี้นะครับ หน้าเหมือนกันนะครับ เนี่ยหน้าเขาเหมือนกันนะครับ หน้าเหมือนกันนะครับ แต่หลังคนละอย่างกันนะครับ ซึ่งลงมาให้ดูหลายคลิปแล้วนะนานมาแล้วหลายปีมาแล้วนะ จะเป็นแบบนี้จริงๆ มันไม่ใช่เฉพาะวาระนี้นะครับขุนแผน15ก็เหมือนกัน ตัว15เลยก็ใช่นะครับ แล้วก็ยุคย้อนเข้าไปยุคเก่า ยุคโบราณโน่น ก็ใช่เหมือนกันนะ มันยังมีอันนี้ขุนแผนเล็กมีตะกรุดนะครับ เมื่อคืนไม่ได้เอาตะกรุดมาแบ่งนะครับ นี่ครับ มงคลชุดเหล่านี้เนี่ยมันจะหมดไปแล้วนะครับ ต่อไปมันจะหาไม่ได้นะครับ ก็แบ่งปันกันไปนะเมื่อคืนนะ มันเหลือกี่องค์เนี่ยเดี๋ยวเอามาส่องกันดูนะครับสำหรับ เช้านะเช้าหรือเปล่าเนี่ยสายๆแล้วนะครับ11 นาฬิกากว่าๆแล้ว นะครับนี่นะเอา นี่ครับวันนี้ผมลงลายขวางสักหน่อยครับลงลายขวาง นะครับอาจจะไม่ถนัดในการจับการหยิบการส่องเท่าไหร่นักนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูส่องเนื้อกัน นะครับสำหรับเช้าวันนี้เนาะ ครับผม วันนี้ก็เปิดหัวด้วยบทกลอนไม่ใช่บทกลอนที่เขาเรียกว่าพุทธศาสนสุภาษิต ของ ศาสนาพุทธเรานะครับ ในเรื่องราวของการทำบุญทุกท่านทุกคนครับผม ก็ถือโอกาสอนุญาตนำมานะเพื่อความเป็นมงคลกับเว็บนะกับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ นะว่ากันด้วยเรื่องของการทำบุญนะครับ เราก็ควรที่จะทำบุญนะครับเพื่อที่จะนำความสุขมาให้กับตัวเราครอบครัวลูกหลานเราบริวารนะครับ รวมทั้งการสะสมบุญนะครับที่ยิ่งสะสมมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งปรากฏความสุขมากเท่านั้นนะครับโบราณว่าอย่าห่างธรรมครับ ก็ง่ายๆก็คืออย่าเขาเรียกอะไรนะอย่าใช้ชีวิต บนความประมาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิต ไม่ประมาทนั่นเองแหละ ครับ ก็วนๆเวียนๆอยู่อย่างนี้นะครับในเรื่องของ พุทธศาสนาเราชาวพุทธกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมไปก่อนเด้อไม่ได้สองนะครับเอาให้ดูทีละองค์ไปก่อนนะครับ นี่ครับ โพสองขีดนะครับอันนี้เขาเรียกหนังช้างนะสวยงามครับสวยงาม เกษาเขาจะแทรก อยู่อย่างนี้นะครับเกษา อันนี้เป็นเกศานะครับ มันไม่ใช่ที่เป็นเอ็นประมงนะครับ เหมือนกับหลายๆ วาระนะ ก็เรียนตามนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นของดีอ่ะ เป็นมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ ขุนแผนออกเนื้อเหลืองครับ ตัวขุนแผนใหญ่ออกแดงนะครับ ขุนแผนเล็กออกเหลืองครับ ได้ทั้งคงกระพันชาตรีนะครับ ตัวขุนแผนใหญ่นะครับ ขุนแผนเล็กก็เป็นเมตตามหานิยมนะครับ ว่านดอกทองเนาะ อันนั้นก็เป็นสบู่เลือดนะครับ นี่ครับสภาพก็ประมาณนี้ไม่ต้องลงกล้องเลยนะ สวยงามมากๆ อ่ะ แล้วก็ลักษณะที่สังเกตนะสำหรับชุดนี้เนี่ยเขาเป็นคนละองค์นะ เป็นคนละองค์ เป็นคนละเนื้อแล้วมาประกอบมาติดมาฝังนะ มาฝังลงไปนะครับ มันจะมีมงคลชุดหนังช้างอีกวาระหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นตัวเอามาติดเอามาฝังเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย ก็คือเกิดจากบล็อกเลยนะครับ สร้างเป็นบล็อกเลย เช่นฝังด้านหลังเป็นชินบัญชร ด้านหลังเป็นหนุมาน ด้านหลังเป็นอุตตโม ด้านหลังเป็นปิดตาอะไรอย่างนี้นะ มันจะมีหลายพิมพ์นะครับ มันก็จะคนละรูปลักษณ์อยู่ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ถือว่าในเรื่องราวของพุทธคุณก็เด้งๆแหละเนาะ คูณ 2 คูณ 3 ไป อุ้ยทุกท่านดูเกศานะครับนี่ เกศาเขาโผล่มาถึงตรงนี้เลยนะครับนี่ เกศานะครับนี่เห็นไหม เกศาเขาโผล่มานี่เลย โผล่มาทางนี้เลยนะครับ สุดๆเลยนะเนี่ย ดูเกศาเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่ครับ เนื้อก็จัดมากครับ เมื่อคืนผมก็ไม่ได้ส่องละเอียดเท่าไหร่นักนะครับ ในการไลฟ์สดทาง Facebook นะ ก็ให้ดูประมาณหนึ่งนะครับ เอาเดี๋ยววันนี้ก็มาดูซ้ำกันอีกนะ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่อยู่ในกลุ่มก็ดีเนาะ แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาก็ถือโอกาสนะครับ เอาให้ดูของสวยตามนี้เลยครับ หนังช้างนะครับ วาระการสร้างก่อน 15 ครับผม พิมพ์เขาจะโยงไปถึง 15 แล้วแต่วาระการสร้างก่อน 15 แน่นอนนะครับ ตามดูอักขระเลขยันต์ข้างหลังมันก็ 12 มาถึง 14 นี่แหละนะครับ ไม่ถอยลงไปกว่านั้นนะครับ บล็อกจะเป็นบล็อกโลหะแล้วนะ ดู อ่ะ อันนี้องค์หนึ่งนะครับนะ ดูองค์ต่อไป อันนี้จะกลับกันครับ องค์ขุนแผนพลายกุมารข้างล่างจะเป็นเนื้อเหลืองครับ เป็นเมตตามหานิยมเบอร์ 1 บ้านดอกทองนะ ส่วนขุนแผนเล็กจะออกมาแดงเลยครับ แดงก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ ปูนกินหมากครับ เจรจาพาที ค้าขายนะครับ เป็นเลิศนะ ฝังตะกรุดข้างล่าง 1 ดอก นี่ สวยงาม สวยงามครับ ส่องให้ดูสักหน่อยครับ นี่เกศาครับ อันนี้เม็ดลูกปัดนะครับ ลูกปัดลูกประคำนะครับ มันก็จะมีเล็กใหญ่ตามนั้น มันจะเป็นเงาครับทุกคน มันจะเป็นเงา เงามือผมนี่แหละ <laughs> เกิดจากไฟนี่นะ โอ้ย เกศา สวยครับ อันนี้เป็นธรรมชาตินะ ไม่ต้องไปอะไรมากนะครับนี่นะ มันเปิดให้เห็น แต่มันเป็น ไม่ใช่องค์ มันแตกระเบิดนะครับ ผิวระเบิดนะครับ ผ่านอุณหภูมิ ผ่านกาลเวลา สวยครับ สวย ได้ใจอ่ะ เขาเรียกว่าได้ใจครับ เอา ดู นี่นะ นี่นะ นี่ครับ ผิวเขาติดมา อาจจะติดองค์อื่นก็เป็นได้นะเนี่ยนะ นี่ครับ ไม่ใช่องค์ของเขานะ ไม่ใช่องค์ของเขานะ นี่ครับ เอา ต่อไป มาดูอีกองค์หนึ่ง อันนี้ใกล้กันครับ เนื้อเหลืองข้างล่างแล้วก็แดงข้างบนนะครับ สวยงาม อันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่หล่นแตกนะครับเนี่ยนะ เป็นธรรมชาติครับ ในการระเบิดของเนื้อนะครับ ผ่านกาลเวลามา คลาสสิกครับ คลาสสิกครับ ดูครับ หลวงปู่ทิม อิสริโก สุดจัดครับ เนื้อสุดจัดครับ ได้พุทธคุณคูณสองเลยนะ ทั้งขุนแผนใหญ่ ขุนแผนเล็กนี่ครับ รูปทรง งามครับ เมื่อคืนไม่ได้เอามาแบ่งครับ ตัวที่มีตะกรุดอะ เอา ก็ขออนุญาตลงไว้เป็นกรณีศึกษากันนะครับ ท่านเข้ามาก็ดูใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ มงคลของหลวงปู่ทิมมีการสร้างอย่างแน่นอนนะครับผม จะเป็นวาระใดอะไรยังไงนะครับ ก็ทุกท่านก็ต้องดูติดตามกันไปครับ จะเป็นเนื้อเป็นพิมพ์เป็นทรงต้องดูทั้งหมดเลยนะ เอา นี่ครับ สวยงามนะครับ เป็นไปตามธรรมชาติ คือมันจะค้านตาหรอกเนาะ ถ้าดูไปดูมานะ มันจะค้านสายตาเราเอง เอาละ อันนี้จะเป็นหนังช้างอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ คนละพิมพ์ สังเกตนะครับ คำว่าหลวง วัดละหารไร่ วัดละหารไร่นะครับ วัดละหารไร่เนี่ยมันจะอักขระเลขยันต์ไม่เหมือนกันเนี่ยครับ ยันต์ไม่เหมือนกัน โพธิ์สองขีดเหมือนกันอยู่ นี่ครับ โพธิ์สองขีดเหมือนกันอยู่ พลอยเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูเสน่ห์ของพลอยครับ พลอยเมืองจันทน์ครับ พลอยเมืองจันทน์ อุ้ย เกศาพลอย พลอยเสก ตำราเขาบอกหลวงปู่ท่านจะมีพลอยไว้ในย่ามท่านตลอดนะ เอาไว้แจกลูกศิษย์ลูกหา ใครที่ขอมงคลดีๆ จากท่าน ท่านก็จะโยนพลอย โอ้ โยนเงินโยนทองอันนี้แหละให้ โอ้ย อันนี้ก็เป็นพลอยหรือเปล่านะ ถ้าเป็นเพชรหน้าทั่งน่ะก็ดีเลยนะครับ เพชรหน้าทั่งก็เคยฝัง โอ้ พลอยครับ พลอย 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 ปลูกจ้อยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของเอามาเฉพาะกาลนั่นเองนะ ผมดูแล้วเทียบมันไม่เหมือนกันนะครับ กับที่เป็นองค์เพียวนะครับ ออกมาดูแล้วส่องแล้วนะ ที่มีหน้ายักษ์หน้าเทวดานะครับ หน้ายักษ์หน้านางหน้าพิมพ์นิยมหูขีดเนี่ยคนละอันกัน โอเคครับ เอาตะกรุดสามดอกครับ เส้นเกศาสวยงาม นี่เลย โอ้ ด้านข้างก็ยังมีเกศาเต็มไปหมดเลยนะ แทบทุกองค์เลยนะครับทุกคน เนี่ย แทบทุกองค์เลยครับ มีหมดเลย เห็นไหม พลอย โอ้ย พลอยนะครับ ไม่ใช่พื้นผิวก็หลุดนะ แต่เป็นพลอยครับ ดูดิ ฝังเต็มเลย งดงาม งดงามครับ นี่เลยครับ หนังช้างนะครับ 12 ถึง 14 พิมพ์โพธิ์สองขีดนี้ครับ จะเข้า 15 แล้วครับผม จะเข้า 15 แล้วนะ จะเข้า 15 แล้ว มีอีกไหมเนี่ย เอาไว้ให้ดู มีอีกไหม มีอีกไหม เอาเหลืออีกหนึ่งองค์ โอ้ เมื่อคืน แต่เมื่อคืนก็ไปหลายองค์เหมือนกันเนาะ ไม่งั้นหมดเกลี้ยงนะครับ ก็ถือโอกาสเอามาลงให้ดูก่อนเด้อ เอาลงไว้ เอาไว้ดูก่อนนี่ ตามนี้เลยครับทุกคน เกศาตะกรุดสามนะครับ เป็นฟอร์มนี้ ป๊าดโธ่ ดู นี่เกศาครับ นั่นพลอยครับ ไม่ใช่อะไร นั่นพลอย นี่ก็พลอยครับ ดูใบหน้า พลอยสวย แขนก็พลอยครับ ดูดิ มีแต่ทรัพย์สมบัติทั้งนั้นเลย เอา วันนี้นะ วันอาทิตย์ครับ ก็ถือโอกาสเอามงคลจำๆ แบบนี้มาให้ชมกันนะครับผม ก็ทุกท่านก็ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะครับ นะ เมื่อคืนแบ่งกันไปเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะหายไปครับ ไม่รู้จะเอาอันไหนมาลงให้ดูนะนี่ เอาลงมาให้กรณีศึกษากัน ก็ถือโอกาสนี้นะครับผม บางองค์เขามีเจ้าของก็ต้องรีบมาลงก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปนะ ก่อนที่จะเดินทางไปสู่เจ้าของ พระหลวงปู่ทุกองค์มีเจ้าของนะครับนะ มันก็ต้องเอามาลงทำคลิปไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ปรากฏให้เห็น เอาไว้ให้ลูกให้หลานในคนรุ่นหลังได้ศึกษากันต่อไปนะครับ ทางรอดต้องศึกษาเท่านั้นนะครับทุกคน มันยังมีอื่นๆ อีกไหมเนี่ย น่าจะหมดแล้วมั้ง เอา ก็เหลือประมาณนี้นะครับ พอที่จะได้ส่องได้นั่นกันนะครับ ส่วนเหรียญที่เอามาให้ดูว่าจะลงก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อคืน อ๋อ เหลือนี่อีกองค์หนึ่งครับ เหลือนี่อีกองค์หนึ่ง นี่ เหลือนี่อีก เนื้อแดงครับ องค์นี้เนื้อแดงแจ่มเลยครับ สวยเลย เนื้อแดงอีก เหลืออีกหนึ่งองค์ นี่ครับ สวยงามครับ มันจะเข้า 15 แล้วคราวนี้ครับ อีกอย่างที่เขาสะท้อนให้เราเห็นก็คือเขาอาจจะเป็นวิวัฒนาการนะครับ วิวัฒนาการการสร้างนะครับ เราก็จะแลเห็นว่าแต่ละยุคแต่ละวาระเขาก็จะไหลกันไปแบบนี้นะครับ พิมพ์ทรงบล็อกเอ่ย เนื้อเอ่ย มวลสารเอ่ย ไปด้วยกันทั้งหมดนะ นี่ไม่ต้องลงกล้องครับ ซูมเข้ามาเห็นแบบนี้ก็สุดๆ แล้ว โอเคครับ ด้วยความเคารพศรัทธาในบารมีปฏิปทาของท่านเนาะ หลักธรรมคำสอนท่านครับ ไม่ธรรมดานะ พระผู้ทรงอภิญญานะ โดยเฉพาะอีกส่วนหนึ่งก็คือพระพายกุมารแม่บัวแม่ส้ม แม่นมทั้งห้า พลายเพชรพลายบัวนะ บันดาลโภคทรัพย์นะ ไม่ผิดหวังนะครับ เป็นที่สุดด้านเมตตามหานิยมก็หลวงปู่ทิมนี่แหละนะ ระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ 20 นาทีแล้วนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะ บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์นะครับ สำหรับใครที่จะไปติดตามนะครับ ใน Facebook ก็ดี ในกลุ่มเนาะ เดี๋ยวก็จะฝากเอาไว้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ ทุกท่านทุกคนนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เผยแผ่บารมีหลวงปู่กันเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากมายครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ